iPhone สิบสอง Pro Max ฝาหลังแตกแบบนี้นะครับ บอดี้ไม่เสียรูปสามารถเปลี่ยนแค่ฝาหลังได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูการเปลี่ยนกันเลยนะครับ
อันดับแรกช่างก็จะแกะหน้าจอออกก่อนนะครับผมหน้าจอชิ้นนี้นะครับผมอุปกรณ์ที่มีผลต่อความร้อนนะครับ ช่างก็จะถอดออกก่อนเลย จากนั้นก็ทำการแกะกระจกออกเลยนะครับผมนี่ครับแกะตามในคลิปเลยครับผม ตรงนี้ต้องระวังให้ที่สุดเลยครับ ค่อยๆ แกะออกอันตรายนะครับ พอแกะเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับผม พอได้แบบนี้เราก็จะทากาวนะครับ ก็ทากาวให้ทั่วนะครับ บริเวณที่จะใส่ฝาหลังนะครับผม อ่า พอทาเสร็จแล้วก็นำฝาหลังมาประกบลงไปเลยครับผม งานออกมาสวยงามแน่นอน กบลงไปแล้วครับผม ก็เช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาดคราบกาวให้เรียบร้อยครับผม ครับผมสวยเหมือนไม่เคยแตกเลยครับแบบนี้ ที่ร้านรับเปลี่ยนฝาหลังของ iPhone ทุกรุ่นนะครับที่เป็นกระจกนะครับ สามารถนำมาเปลี่ยนได้ ถ้าบอดี้ยังไม่หักไม่งอไม่เสียรูปนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลย
ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ใหม่เหมือนไม่เคยแตกเลยนะครับผม สิบสอง Pro Max สามารถนำเข้ามาเปลี่ยนได้ที่ร้านเลยนะครับ สนใจทัก inbox ได้ที่เพจได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ